มีพี่ๆนะคะถามกันเข้ามาเยอะมากๆค่ะว่าอยากทำแอปช้อปปิ้งออนไลน์ Droprich ที่โค้ชทำเนี่ยต้องเริ่มต้นแบบไหนอ่ะพี่ท่านนี้ถามว่าอยากทำบ้างจังเลยต้องเริ่มต้นแบบไหนคะอันดับแรกเลยนะคะโค้ชขอบอกแบบนี้ก่อนเลยว่าการที่เราจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยนะคะเราจะต้องมั่นใจในธุรกิจนั้นเราจะต้องตรวจสอบทุกๆอย่างนะคะอย่างที่โค้ชเคยบอกตลอดเลยว่าโค้ชดูสี่องค์ประกอบนะคะอ่าหนึ่งคือเจ้าของคือใครมีตัวตนจริงไหม อ่าเราสามารถไปเจอตัวได้ไหมและวิสัยทัศน์เป็นอย่างไรสองสินค้าในแอปนั้นเนี่ยเขาขายอะไรมีใบอย.ไหมมีใบฮาลาลไหมมีคุณภาพไหมกินแล้วเห็นผลลัพธ์จริงๆหรือเปล่า สามเขาดูเรื่องของใบจดทะเบียนค่ะมีใบจดทะเบียนบริษัทไหมมีใบสคบไหมสคบย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเขาตรวจสอบแอปนั้นต้องถูกต้องตามกฎหมายจริงแล้วก็มีใบภพสองสิบเสียภาษีให้กับสรรพากรถูกต้องตามกฎหมายและที่สำคัญมีใบจดทะเบียนพาณิชย์ด้วยว่าเป็นการจำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์แล้วก็ข้อสุดท้ายที่โค้ชดูนะคะก็คือ จ่ายเงินยังไงจ่ายค่านายหน้ายังไงถอนเงินยังไง นี่คือสี่องค์ประกอบหลักนะคะที่โค้ชตัดสินใจทำที่นี่อ่ะหนึ่งคือเจ้าของเนี่ยชื่อบอสกุมภาปุยฝ้ายเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็ยากจนมาก่อนที่เขาก่อตั้งแอปนี้มาเนี่ยคือเขาอยากช่วยเหลือคนจริงๆจิตตั้งต้นอยากช่วยเหลือคนอยากให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอ่าแล้วก็สองเนี่ยเรื่องของสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมมันเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่เขารวบรวมอาหารเสริมสุขภาพความงามเครื่องสำอางเกี่ยวกับผิวหน้าผิวกายคอลลาเจนการดีท็อกซ์ล้างลำไส้ต่างๆเนี่ยมีใบอย.มีใบฮาลาลถูกต้องตามกฎหมายตรงเนี้ยคือเป็นสินค้าที่เกรดพรีเมียมและดูแลสุขภาพจริงๆสามก็คือใบจดทะเบียนมีครบหมดนะคะยิ่งใบสคบเนี่ยก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงจำกัดอายุคนที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปถึงหกสิบห้าสามารถทำได้ถ้าเกินหกสิบห้าทำไม่ได้และเขาจ่ายค่านายหน้ากับเราเนี่ย ชิ้นละสามร้อย หกร้อย แปดร้อยบาทหรือสูงสุด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเขาไม่จ้างดาราไม่ยิง ad ไม่โฆษณาก็เลยไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนั้น และที่สำคัญระบบการถอนเงินนะคะถอนเงินง่ายมากๆถอนเงินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ขั้นต่ำสามร้อยบาทสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวันทีแรกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมจ่ายเงินเยอะจังเลยนะคะเพราะว่าอ๋อไม่ได้จ้างดาราไม่ได้ยิง ad ไม่ได้โฆษณาเพราะว่าค่าการตลาดเลยไม่ต้องไปเสียตรงนั้นไงเขาก็เลยมาจ่ายค่านายหน้ากับเราทีเนี้ยมันเป็นรูปแบบธุรกิจสำเร็จรูป คือเขาลงทุนระดับร้อยล้าน นะคะมันเป็นระบบ Affiliate Marketing หรือเป็นธุรกิจสำเร็จรูปเนี่ยก็คือมันมีสามส่วนในการส่วนที่หนึ่งก็คือเจ้าของลงทุนเองรับผิดชอบความเสี่ยงเองทั้งหมดลงทุนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านทำแอปอย่างเดียวก็ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านแล้วก็รับผิดชอบสต็อกของเองแพ็คของเองส่งของเองมีโกดังเก็บสินค้ามีระบบการเรียนการสอนฟรีนะคะแล้วก็มีสำนักงานที่สามารถเข้าไปเรียนสดๆได้ที่อาคารพิพัฒนสินชั้นเก้าหรือจะเรียนออนไลน์ก็ได้อ่าแล้วก็มีกลุ่มสอนงานแบบจับมือทำอีกนะคะสองก็คือเป็นตัวกลางนะคะที่มีสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปไม่เกินหกสิบห้าปีคุณสามารถมาเป็นนายหน้าได้โดยที่คุณไม่มีความเสี่ยงเลยเพราะว่าคุณไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง สามก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาช้อปปิ้งทีนี้ลูกค้าจะเข้ามาช้อปปิ้งได้อย่างไรเพราะว่าเขาไม่มีสื่อโซเชียลมีเดียถูกไหมคะเขาไม่ได้ไปจ้างดาราโฆษณาเหมือนแอปต่างๆทีนี้การที่ลูกค้าเนี่ยนะคะจะมาเจอสินค้าในแอปเนี่ยก็คือจากที่เราเนี่ยเป็นตัวกลางไปช่วยเขาสร้างยอดดาวน์โหลดโปรโมทแอปอ่าน ไอ ดี Code ของเราเมื่อลูกค้านะคะไปช้อปปิ้งอ่าในสินค้าในแอปจากการที่บริษัทเขาจะมีระบบ broadcast เองระบบขายเอง ค่านายหน้าเนี่ยจะเด้งหาเราอ่าชิ้นละสามร้อย หกร้อย แปดร้อยบาทระบบ เอ ไอ จ่ายเงินให้ นี่คือระบบที่สำเร็จรูปซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ อ่า เจ็ดเท่าสิบเอ็ดเนี่ยหรือว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยอันนั้นก็เป็นรูปแบบธุรกิจสำเร็จรูปเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นน่ะถ้าเราอยากจะเป็นเจ้าของอ่ะเราจะต้องมีทุนนะคะ สามถึงห้า ล้านซื้อระบบ อ่าใช้เงินซื้อระบบแล้วระบบทำเงินเหมือนใช้เงินทำงาน เรามีเงินไหมล่ะ สามถึงห้า ล้านถ้าเรามีเราก็สามารถซื้อระบบได้เลยระบบก็จะมีพนักงานนะคะอ่าส่งของให้พนักงานขายของซึ่งเราไม่ต้องไปนั่งขายซาลาเปาเองด้วยซ้ำแล้วก็เราสามารถได้รับกำไรได้นะคะเดือนประมาณหลักแสนอ่าต่อหนึ่งสาขาแต่ว่าห้าปีคืนทุนนะ หกปีถึงกำไรเดือนละแสนอ่าแต่ถ้าเราอยากจะได้เกินแสนล่ะเราก็ต้องเปิดสาขาใหม่เราก็ต้องใช้เงินอีกสามล้านห้าล้านนะคะแต่ในระบบธุรกิจสำเร็จรูป Droprich ที่โค้ชทำเนี่ยก็คือเราไม่ต้องไปใช้เงินระดับอ่าสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบล้านเพราะว่าบริษัทเขาลงทุนเองเขารับความเสี่ยงเองทีนี้เริ่มต้นแบบไหนอ่ะการที่เราจะเริ่มต้นอันดับแรกเราต้องมีอายุสิบแปดปีขึ้นไปไม่เกินหกสิบห้าปีแล้วก็อ่าทักหลังบ้านหรือว่าพิมพ์สนใจมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวโค้ชเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยเข้าไปเรียนนะคะในบ้านฟ้าเป็นกลุ่มปิดก่อนอ่าเรียนให้สองชั่วโมงก่อนให้เรารู้ว่าระบบธุรกิจสำเร็จรูปมันเป็นยังไง หลังจากเรียนจบแล้วเดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจอ่ะในกรณีมีสองแบบหนึ่งเราตัดสินใจนะคะที่เราจะเป็นลูกค้านะคะแล้วก็เป็นลูกค้าช้อปปิ้งปกติทั่วไปเราจะไม่มี ไอ ดี Code สร้างรายได้แต่ถ้าเราต้องการจะเป็นนายหน้าอ่าทำเงินเนี่ยมี ไอ ดี Code แค่ครั้งเดียวนะคะเราสามารถทำกำไรได้ตลอดชีวิตไม่มีเพดานของรายได้และที่สำคัญมีกลุ่มสอนงานแบบจับมือทำเขาก็มีกลุ่มสอนงานสำหรับคนที่มี ไอ ดี Code สร้างรายได้ อ่าทีนี้พอเราตัดสินใจแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะเริ่มต้นเนี่ยจากการกินสินค้าอันนี้คือ step แรกเลยโค้ชก็เริ่มต้นจากการกินสินค้าเพราะว่าถ้าวันนี้เราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่น่ะเราไม่ได้มั่นใจในสินค้าในตัวนั้นหรือในบริษัทนั้นน่ะเราไม่สามารถทำธุรกิจได้เพราะเราไม่ได้เกิดความมั่นใจมันเป็นการพูดเหมือนเหมือนเหมือนเราไปพูดแบบอ่าไม่ได้จริงใจแล้วโกหกแบบเนี้ยแต่ถ้าวันนี้เราเริ่มจากการกินสินค้าโค้ชเองก็กินสินค้าก่อนเจ็ดวันเจ็ดวันแรกขอกินสินค้าก่อนพอเรามั่นใจสินค้าปุ๊บ เรามั่นใจธุรกิจเลย ทีนี้ง่ายแล้วนะคะก็มาเรียนระบบอ่ะมีระบบเงินระบบงานให้เรียนนะ step เป็น step ว่าทำแบบไหนอย่างไรอ่ะสำหรับพี่ที่สนใจนะคะเริ่มยังไงวันนี้บอกแล้วนะว่าเริ่มยังไงเริ่มจากการกินสินค้านะคะถ้าสินค้าดีประทับใจลุยทำธุรกิจมีระบบการเรียนการสอนแต่ถ้ากินแล้วไม่ประทับใจนะคะเราสามารถเลิกได้เลยนะคะถือว่าเรากินสินค้าแล้วไม่โอเคนะคะเพราะฉะนั้นสินค้าจึงสำคัญมากๆนะคะอ่ะสำหรับคนสนใจพิมพ์สนใจนะคะเดี๋ยวก็มาตอบคอมเมนต์แล้วก็พาเข้าไปเรียนนะคะหลังจากเรียนจบแล้วตัดสินใจคนที่ตัดสินใจแล้วเจอกันในกลุ่มค่ะบ๊ายบายค่ะ